จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะห่างหายจาก Socialcam ไปนานมากนะคะ เนื่องจากติดภารกิจเลี้ยงนะเพชรนะคะ พี่เลี้ยงกับ ต่างประเทศค่ะ พม่า เลี้ยงกับชัยพล2คนนะคะ เหนื่อยมาก แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาวันนี้ออกไปข้างนอกมา ก็เลยไหนๆก็ ถ่าย Socialcam ซะหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ตัวแทนเขาก็บอกพี่ปู้ออก Socialcam หน่อยพูดหน่อยว่าครีมเราปลอดภัยจริงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เนื่องจากกระแส ครีมในเน็ตตอนนี้แรงมากนะคะ ถามว่าแบรนด์ปู้ WPS เนี่ยได้รับผลกระทบไหมบอกเลยว่า ก็อาจจะ
นิดนึงนิดนึง
ก็ได้นิดนึงเพราะว่าแต่จริงๆแล้วถ้าได้รับการยืนยันจากปู้ว่าถ้ามีคนมาถามเนี้ยได้รับการยืนยันจากปู้ส่วนใหญ่เขาก็ไม่กลัวอะไรนะคะ เพราะว่าเขาก็เชื่อว่าปู้พูดจริง ครีมไม่มีสารประหลอดไม่มีสารอันตรายนะคะ แล้วก็ปู้เคยตรวจลง Socialcam ไปแล้วชุดตรวจนะคะ ออกสื่อ Socialcam แล้วก็ตัวแทนหลายๆคนก็ไปตรวจลูกค้าหลายๆคนก็ไปตรวจมาทำรีวิวให้ปู้กลับมานะคะทุกรีวิว
ตรวจได้เลย
เป็นรีวิวจริงค่ะ ทั้งของพี่ออยแล้วก็ของปู้นะคะ ที่ลงก็ต้องมองโดยรวมอะค่ะว่า ปู้บางคนอาจจะไม่รู้จักปู้อันนี้เป็นใครหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมองว่าเขาเป็นใครแล้วก็ศึกษาว่าแบบ ทุกวันนี้ยังทำอะไรหรือว่าทุกวันนี้ยังหายไปเลย หรือว่ายังอยู่ในโลกโซเชียลหรือว่าครีมมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมครีมเรานะคะ ตั้งแต่เริ่มทำมาปีหนึ่งไม่มีการเปลี่ยนสูตรไม่มีการเปลี่ยนอะไรเลยนะคะ ไม่ได้รับผลกระทบอะไรจากกระแสครีมอื่นๆที่เป็นข่าวเลยนะ เราก็ยังคงตั้งหน้าตั้งตาเดินหน้าครีมของเราเหมือนเดิมนะคะ ขายตามปกติของเราเหมือนเดิม แล้วก็ตัวแทนของเราก็เพิ่มเยอะขึ้นทุกวันนะคะก็มั่นใจได้ค่ะ อยากให้ใช้วิจารณญาณนิดนึง แล้วสำหรับเกี่ยวกับกระทู้นะคะ พวกกระทู้ต่างๆ ตามเว็บบอร์ดต่างๆนะคะ ที่ จริงๆแล้วจะพูดได้ว่าก็เรียกว่าโจมตีอ่ะถ้าพูดว่าโจมตีก็คือคุณโจมตีเพราะว่า ครีมปูมันไม่มีสารอันตรายนะคะ ถ้าคุณมาพิมพ์ว่ามีสารอันตรายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ เหมือนกับว่า จริงๆ
ถ้าว่างกว่านี้จะฟ้องให้หมดเลย
<laughs> ก็ถ้ามันหนักหนาหรือหนักหนาถึงที่สุดนะคะ
ช่วงนี้ยุ่ง
ก็คงจะฟ้องแล้วก็จะดำเนินการกับที่เว็บนั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วก็คือตอนนี้ดำเนินการไปแล้วนะคะ แจ้งความอะไรเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าก็คือยังไม่ได้ลุยอะไร เพราะว่าเนื่องจากก็มั่นใจในตัวครีม แล้วก็มั่นใจว่า คนส่วนใหญ่มีวิจารณญาณในการอ่านตามกระทู้ต่างๆนะว่าครีมดีไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องผ่านกระบวนการคิดของสมองต้องกลั่นกรองออกมาก่อน แล้วก็ดูโดยรวมว่าเจ้าของแบรนด์เป็นยังไงตัวแทนเป็นยังไง แล้วก็